ช่วงนี้งานพิธีกรเยอะมาก และงานล่าสุดก็คือไปออกแดดมา รวมถึงการทำกิจกรรมทำบุญอากาศร้อนตับแทบแตก ทุกคนคือเยินมาก แต่พอถึงเวลาที่จะต้องทานอาหารแต่ละมื้อนะ ก็ไม่ได้มีเวลาทำเองใช่ไหมที่สำคัญโซเดียมมันก็เยอะใช่ไหมและส่วนตัวเป็นคนบวมมาก บวมง่ายมาก แต่เพื่อนๆที่ทำงานแนะนำตัวนี้เลยนะเขาบอกว่าเป็นไหฟิลลำไยนะ เป็นคลอโรฟิลนะ หนึ่งกล่องมี 10 ซอง ออกแบบมาพกพาง่าย สารสกัดสำคัญของเขาก็คือลำไยคลอโรฟิลอัลฟาฟากลิ่นใบเตย เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล รับประทานวันละหนึ่งซอง ชงในน้ำ 500 มิลลิลิตรนะครับ เพราะมีงานศึกษาวิจัยว่าคลอโรฟิลช่วยปรับสมดุลกรดด่างได้ดีทำให้เลือดไหลเวียนสะดวก เพิ่มการส่งออกซิเจน และช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย ดื่มง่ายเพียงแค่ฉีกเทเขย่าแล้วก็ดื่ม รสชาติดีอยากแนะนำที่สำคัญนะ จะบอกว่าพกพาไปได้ทุกที่เลย ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียวสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ 2 กล่องราคาอยู่ที่ 990 บาท และ 3 กล่องราคาอยู่ที่ 1,290 บาท สนใจสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ จะบอกว่าเสิร์ฟของดีมีประโยชน์ ทานทุกวันทำให้ร่างกายของเราก็พร้อมทำงานนั่นเอง ลุยต่อไม่รอแล้วนะ